สวัสดีค่ะ welcome กับเราน้องแพรค่ะเด้อน้ำปลาร้านัวๆเลยจ้า
อืม
กุ้งแช่น้ำปลากวนเองค่ะ
เมนูนะคะ ร้านตำเหลาน้องแพรวนะ อยู่ที่ตลาดใหญ่มากมาร์เก็ตนะคะ
สวัสดีค่ะ welcome กับเราน้องแพรตอนนี้นะคะ
เออ
ที่ตำไทยตำไทยเบบี
เออ มาแล้ว
พริก2 เม็ดครึ่ง
นี่นะจ๊ะร้านตำเหลาน้องแพรวนะ
มาเลยค่ะงูเขียวพระอาทิตย์ค่ะ ตามไปเลยโอเคค่ะอันนี้ตำงูเขียวนะคะ งูเขียวพระอาทิตย์ค่ะตำไทยหวานเนาะเผ็ดหน่อยจ้ะนี่ไปเลย ขาดบ่ได้ค่ะคือทั่วดินบ้านเฮาแล้วจ้ะโรยไปเลยนี่โรยจังซี่ล่ะ กุ้ง เสร็จแล้วค่ะอันนี้ตำไทยงูเขียวพระอาทิตย์ค่ะ ใส่มะนาวใส่ไปเลย โคเลโคเลแล้วค่ะ อันนั้นไม่ของจริงแต่ฉันน่ะของจริง เออ อะไรที่จริงบ้างคือผมเสียนค่ะ ทอดเด้อค่ะนี่ทอดสินยังไงเป่งๆค่ะรสชาติจะออกหวานเค็มนะคะกินกับน้ำปลาร้ารสเปรี้ยวๆเค็มหวาน ใส่ไปเลยนี่ค่ะ ปลาหมูสามชั้น
เหลาสามชั้น โอ้นี่มาดู เหลาสามชั้นของน้องแพรวนะคะสามชั้นกรอบนอกนุ่มในนะรสชาติเค็มๆมันๆนะแล้วก็อันนี้เป็นตำงูเขียวนะจ๊ะเป็นตำไทยเด้อถ้ากินแบบว่าใส่ปลาร้าน้องบอกว่าอีตำงูเขียวคือแซ่บ แล้วก็ขาดไม่ได้ กุ้งแช่น้ำปลากวนแสนอร่อยของฉัน ที่เป็นตำงูเขียวนะที่แบบว่าถ้าใส่น้ำปลาร้าไปแล้วมันจะนัวนะแต่ฉันน่ะอยากกินแบบ ไม่ใส่ปลาร้าไง ไอ้เส้นเนี้ยคือเส้นผักกรอบนะของจีน อืม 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 เส้นยาวไปไหนกว่าจะหมด กรอบมากหวานมากมันกรุบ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 เลยอะแกเหล่าสามชั้นทอดของเขาว่ามันกรอบนอกนุ่มในมากอะแก อือหือ
เดือน2 เดือนแล้วมั้ง
อืม ดี ดีมากสามชั้นทอดอร่อยมาก อีกหนึ่งเมนูนะที่แบบว่ามาแล้วต้องกินนะกุ้งแช่น้ำปลากวนนะนี่ มันอัด นี่ นะ กรอบ หนุบหนับหนุบหนับ